เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีโอกาสไปที่เสาไห้จังหวัดสระบุรีนะครับเพื่อจะไปงานศพของญาติของเพื่อน ทีนี้เราก็ได้ไปเที่ยวเรื่องรอบๆของเสาไห้ ก็ได้พบกับตลาด เป็นตลาดริมแม่น้ำป่าสักนะครับทีนี้ที่น่าสนใจก็คือตลาดน้ำบ้านต้นตาล เพราะว่าพอไปถึงปุ๊บทั้งที่สระบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดในภาคกลางออกไปทางอีสาน แต่ว่าพอไปถึงก็จะเจอคนในย่านตลาดที่เป็นอาศัยอยู่แถวนั้นเป็นพ่อค้าก็พูดคำเมืองพูดเหนือมีเจ้ามีอะไรแล้วก็มีลักษณะของธงหรือตุงเป็นของเหนือหมดเลยก็แปลกดีสำหรับจังหวัดที่อยู่ในภาคกลางแล้วก็มีชุมชนริมน้ำป่าสักอยู่อีกชุมชนหนึ่งใช้ชื่อว่าตลาดร้อยปีเสาไห้อยู่ไม่ไกลจากวัดเสาไห้แล้วก็ยังสามารถเดินไปโบสถ์เปี่ยมพระคุณซึ่งเป็นโบสถ์คริสต์ได้ด้วยตลาดเก่าร้อยปีดูแล้วก็เหมือนตลาดหลายๆที่ในประเทศไทยซึ่งจะเป็นอาคารไม้ริมน้ำแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละพื้นที่แต่ว่าด้วยความที่เป็นตลาดเก่าแล้วความทรุดโทรมก็จะมีบ้างในบางจุดในบางมุมที่เราจะพบเห็นได้ทั่วไปผู้คนมาเที่ยวก็จะเห็นภาพอดีตผู้คนที่มาเที่ยวก็จะพบเห็นเรือนไม้เก่าๆอันเป็นลักษณะประจำท้องถิ่นแล้วก็ได้ช้อปปิ้งซื้อของกินของฝากกลับไปแต่ผมก็มองอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งตลาดลักษณะเป็นร้อยปีแบบนี้ด้วยอาคารไม้ที่ทรุดโทรมเป็นบางจุดนะครับในการบูรณะด้วยคนพื้นที่อาจจะเป็นไปได้ยากเนื่องจากบางทีก็เป็นอาคารที่คนรุ่นใหม่ก็จะไม่เข้าไปแล้วคนรุ่นเก่าก็ศักยภาพในบางหลังก็อาจจะไม่สามารถที่จะซ่อมแซมหรือดูแลได้แต่ผมมองนะครับลักษณะตลาดร้อยปีหรือชุมชนเก่าโบราณแบบนี้ซึ่งในเมืองไทยมีเยอะซึ่งจะเป็นลักษณะชุมชนที่คนรุ่นใหม่ก็ไม่น่าจะได้เข้าไปอยู่ชดเชยกับคนรุ่นเก่าที่กำลังจะหมดไปแล้วก็ศักยภาพของแต่ละหลังในการซ่อมบำรุงก็ไม่เท่ากันผมคิดว่าลักษณะนี้ควรจะการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยควรจะยื่นมือเข้ามาเป็นมือเป็นไม้ในการซ่อมบำรุงเลยความหมายก็คือว่าอาจจะไม่ต้องใช้งบหลักๆก็ได้ความหมายคือว่าอาจจะจ้างช่างประจำเหมือนช่าง เป็นชุดในการเข้าไปซ่อมแต่ละจุดให้เขาก็คือเป็นการป้องกันความเสียหายในเบื้องต้นก่อนที่จะทรุดโทรมไปมากกว่านี้ก็คือช่างก็จะมีรายวันก็ไปซ่อมแต่ละหลังแต่ละหลังให้เลยทยอยซ่อมกันไปซึ่งลักษณะนี้จะทำให้สภาพบ้านเรือนเนี่ยคงอยู่ได้แล้วก็ใช้งบประมาณไม่มากแล้วก็ใช้วัสดุท้องถิ่นที่มีอยู่ต่อเติมก็เหมือนเจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงครับก็คือมีหน้าที่ดูแลบ้านที่ลักษณะเหมือนจะขึ้นทะเบียนไปแล้วแล้วก็มีเอกลักษณ์ก็ทำการซ่อมย่อยซ่อมเล็กซ่อมน้อยไปหมายถึงว่าซ่อมปะอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอาจจะดูที่บ้านที่เขามีศักยภาพที่น้อยก่อนในการซ่อมบำรุงเงี้ยเราก็ซ่อมให้เขาไปเลยเพราะว่าไม้เนี่ยถ้าเกิดปล่อยไว้นานเนี่ยมันก็จะทรุดก็จะโทรมแต่ถ้าเกิดในการซ่อมแบบเล็กแบบน้อยเนี่ยก็จะยืดอายุได้เยอะเลยป้องกันซึ่งถ้าเป็นลักษณะเนี้ยผมว่าใช้งบไม่เยอะเลยก็คือเหมือนจ้างลูกจ้างเพิ่มขึ้นมาแต่ว่ามี skill ของช่างก็เป็นจ้างรายวันก็ได้ใช้งบของเทศบาลหรือท้องถิ่นไปแล้วก็เป็นทีมในการซ่อมบำรุงสามคนห้าคนซ่อมตามจุดตามบ้านที่ขึ้นทะเบียนไว้ก็คือทยอยซ่อมไปซึ่งจะทำให้คงสภาพอาคารแล้วก็มีความสวยงามเพราะว่าบางทีถ้าเป็นบ้านร้างก็ซ่อมไปเลยซ่อมซ่อมให้มันดูลักษณะว่าไม่ไม่ทรุดไม่โทรมไม่พังลงไปซึ่งตรงเนี้ยยังไงงบก็ไม่เยอะแล้วก็จะได้ภาพทัศนะที่ดีด้วย